สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซียนบูมบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะฮะ เมื่อวานนี้วันศุกร์นี่ผมให้ไปสองบินนะให้ตั้งแต่เย็นนะครับ บี จี กินเต็มแต่รอบดึกเอาฮีลาวนี่แหมบุกเป็นพายุยิงได้แค่ลูกเดียวนะครับโดนไปนะก็ถือว่าเจ้ากันไปนะครับบินหัวค่ำแล้วก็บินดึกนะครับผมซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะวันศุกร์นี่มันแบบวันรีแลกซ์อยู่ละวันนี้ต้องเน้นกันสักหน่อยครับวันเสาร์บอลเยอะบอลดีๆเยอะด้วยนะครับวันนี้หยิบยกขึ้นมาคุยทั้งหมดหกคู่ด้วยกันครับ หกโมงครึ่งลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันครับเป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์สามทุ่มตรงมีสองคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับไบรตันและนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับห้าทุ่มครึ่งครับบิ๊กแมตช์เลยนะฮะเชลซีเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลครับศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ตีสองตรงครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอีกหนึ่งคู่จากสเปนครับห้าทุ่มครึ่งเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้คู่ที่เราจะจัดกิจกรรมทายผลสกอร์กันนะครับจะเป็นคู่ไหนเป็นไม่ได้นอกจากเชลซีกับอาร์เซนอลใครคิดว่าคู่นี้จบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับยังไงมาร่วมสนุกกันได้ด้วยนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับเราไปเริ่มกันที่คู่เย็นก่อนครับหกโมงครึ่งลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับลิเวอร์พูลตอนนี้รั้งอยู่ที่สี่ครับแปดนัดมีสิบเจ็ดคะแนนยิงสิบแปดเสียเก้าครับคะแนนตามหลังจากฝูงอย่างสเปอร์อยู่สามคะแนนเท่านั้นครับขณะที่เอเวอร์ตันครับแปดนัดมีเพียงเจ็ดคะแนนเท่านั้นยิงเก้าเสียสิบสองนะครับผมรั้งอยู่อันดับที่สิบหกตอนนี้นี่ก็กลายเป็นว่าช่วง สองสาม ฤดูกาลหลังนี้เอเวอร์ตันแทบจะลุ้นหนีตายมาโดยตลอดนะครับผลงานของทั้งคู่ช่วงหลังครับทางฝั่งลิเวอร์พูลแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับคือการบุกไปแพ้สเปอร์หนึ่งประตูต่อสองนะฮะนัดที่โดนใบแดงสองใบอ่ะถ้าใครจำกันได้ที่เหลือนี่พวกเขาชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับโดยเกมล่าสุดก่อนพักเบรกทีมชาติคือลิเวอร์พูลบุกไปเสมอไบรตันมาสองประตูต่อสองส่วนฝั่งเอเวอร์ตันครับห้านัดหลังในทุกรายการชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดนี่เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าฟอร์มจะคืนหรือยังแต่ถ้าพูดถึงสถิติ head to head ของทั้งคู่ครับในการเจอกันช่วงหลังลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับผมห้าเกมหลังนี่ลิเวอร์พูลชนะไปสามนะเอเวอร์ตันชนะหนึ่งนะครับแล้วก็จบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับฤดูกาลก่อนเจอกันเย่าเยือนครับที่แอนฟิลด์แห่งนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้สองต่อศูนย์นะครับส่วนเกมเยือนที่กูดิสันพาร์คเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์โดยสภาพความพร้อมวันนี้นะครับทางฝั่งลิเวอร์พูลครับตัวเจ็บได้แก่สเตฟานบาเซติชนะครับอ่าเคเลเฮอร์ฮะผู้รักษาประตูตัวสำรองแอนดรูโรเบอร์สันครับแล้วก็เตโกอาคันทาร่านะฮะยังเจ็บอยู่ขณะที่เคอร์ติสโจนครับเจ้าตัวโดนใบแดงในนัดที่เจอกับสเปอร์ครับวันนี้ก็จะติดโทษแบนต่ออีกหนึ่งนัดนะฮะแต่มีข่าวดีเล็กน้อยครับตรงที่ว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะได้นะครับอาจจะได้ตัวโคดี้กาโป กลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับ กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะฮะ แต่ต้องดูว่าด้วยสภาพความฟิตของนักเตะครับ จะสามารถลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงได้หรือเปล่านะ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นดิโก้โชต้า โมเมดซาร่า หลุยส์ดีแอส นะฮะ อะไรพวกนี้รวมถึงโดมินิกโซบอสไลด้วย แผงรับอย่างเฟอร์กิลฟันไดก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ขณะที่ทางฝั่งเอเวอร์ตันนี่สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์นะ ขาดเป็นแค่เดเล่อาลีรายเดียวเท่านั้นนะครับ และอาจจะต้องรอเช็คความฟิตทางด้านของอันเดรโกเมสและทางด้านของเซมุสคอแมนอีกแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะฮะ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นอามาดูโอนาน่า อับดุลลาดูกูเร่ หรือว่าโดมินิกคาลเบิร์ตเลวินนะครับผม ก็ถือว่าวันนี้ทีมเยือนมาแบบค่อนข้างจะ full team นะครับ แต่วันนี้การบุกมาเยือนลิเวอร์พูลเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างจะยากครับผม ต่อตามทรงเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะฮะ ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีกว่า แต่ขณะเดียวกันครับพวกสถิติยิบย่อยต่างๆครับ มันก็ชี้ไปที่ลิเวอร์พูลมากกว่าเอเวอร์ตันเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บได้ถึง ยี่สิบหก clean sheet ใน Premier League ครับ กับการเจอกับเอเวอร์ตันนะฮะ ซึ่งก็ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เกือบครึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับศึกเมอร์ซีไซด์ในช่วงหลังๆ แถมทางฝั่งหงแดงเนี่ยยังเป็นทีมที่เก่งในบ้านอีกด้วยนะครับ จริงอยู่ครับที่ช่วงหลังเอเวอร์ตันเนี่ยฟอร์มดีขึ้นมานะฮะ แต่ว่าผมว่าไม่น่าจะต้านทางฝั่งของลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นได้นะครับ ถึงที่สุดแล้วนะฮะ น่าจะแพ้ไปด้วยสกอร์ขาดลอยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วอัตราต่อรองครับเปิดมาลิเวอร์พูลต่อแพงมากครับ ก็คือลูกครึ่งนะฮะต้องสองประตูถึงจะกำไรกำไรได้นะครับ เอเวอร์ตันเองถ้าเกิดเล่นในบ้านแล้วราคาเนี่ยผมพอสู้ไหวนะ ครึ่งลูกผมก็สู้นะ แต่พอดีว่าพอมันเป็นเกมเยือนที่แอนฟิลด์เนี่ยผมเลยไม่ค่อยกล้าสู้เท่าไหร่นะครับผม ผมยังมองว่าลิเวอร์พูลดูดีกว่าเยอะครับ และถึงที่สุดจะสามารถบดเอาชนะไปได้ในที่สุดนะฮะ โดยเชื่อว่าสกอร์น่าจะเกินสองลูกนะครับ คู่นี้ผมเชียร์เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับ ถัดมารอบสามทุ่มครับไปที่เอติฮัดสเตเดียมกันบ้างครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจอกับไบรตันครับเจ้าถิ่นแมนซิตี้รั้งอยู่ที่สามครับแปดนัดมีสิบแปดคะแนนยิงสิบเจ็ดเสียสิบหกขณะที่ไบรตันฟอร์มก็ยังดีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับแปดนัดพวกเขามีสิบหกคะแนนครับยิงยี่สิบเอ็ดเสียสิบหกครับเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดใน Premier League ณขณะนี้เลยนะครับโดยผลงานห้านัดหลังสุดของไบรตันครับอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะเพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเสมอสองแพ้สองแต่ที่น่ากลัวคือสี่เกมหลังนี่คือยังไม่ชนะใครเลยเนี่ยแหละฮะสองเกมหลังนี่เสมอมักเซกับลิเวอร์พูลมาด้วยสกอร์เดียวกันคือสองประตูต่อสองนะครับและถ้าดูดีๆเนี่ยเกมรับเสียประตูง่ายนะช่วงหลังๆเนี่ยคือเสียไปแล้วสิบเอ็ดลูกนะครับจากการลงสนามสี่นัดหลังสุดแต่ขณะเดียวกันแมนซิตี้ก็ไม่น้อยหน้าครับห้าเกมหลังชนะสองแพ้สามนะฮะถือว่าเป็นฟอร์มที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยเท่าไหร่สำหรับแมนซิตี้นะครับเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้อาร์เซนอลมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งก่อนพักเบรกทีมชาตินะฮะทั้งคู่เจอกันช่วงหลังแมนซิตี้ดีกว่าอันนี้ไม่เถียงเลยนะครับห้าเกมหลังแมนซิตี้ชนะสามครับไบรตันชนะหนึ่งแล้วก็ เสมอกันหนึ่งเกมนะครับซึ่งไอเกมที่เสมอก็คือเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับในเลกที่สองนะฮะที่บ้านไบรตันครับจบลงด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดนับแค่เฉพาะนัดที่เล่นในบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับผมซิตี้ยังไม่เคยแพ้ไบรตันและไม่เคยเสมอด้วยซ้ำครับชนะทุกเกมแถมวันนี้อยากจะบอกว่าแมนซิตี้นี่สภาพทีมพร้อมสุดๆนะครับถ้าไม่นับเควินเดอบรอยน์ที่ปิดเทอมยาวไปตัวอื่นไม่มีเจ็บไม่มีแบนเลยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอเช็คโรดี้อีกตัวหนึ่งนะฮะว่าจะไหวหรือเปล่าไอตัวอื่นไม่มีปัญหาครับเกมรุกอย่างเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์แล้วก็แจ็คกรีลิชนะครับรวมไปถึงเกมรับอย่างพวกรูเบนดีแอสและมานูเอลอาคันยีพร้อมลงสนามได้ทั้งหมดครับแดนกลางอัจฉริยะอย่างเบอร์นาโดซิวาก็พร้อมประจำการเช่นกันขณะที่ไบรตันครับตัวเจ็บเซตเดิมแทบทั้งสิ้นครับผมไม่ว่าจะเป็นเอนซิโซเปอร์วิสเอสตูบินันนะฮะแล้วก็ยาคูปโมเดอร์นะครับนอกจากนี้ยังต้องรอเช็คความฟิตของเจมิเนอร์อีกหนึ่งรายด้วยนะฮะจากอาการเจ็บกล้ามเนื้อนะครับนอกนั้นครับไม่ว่าจะเป็นแดนนี่เวลเบกเจ้าเปโดรคารุมิโตมะซอลิมาชนะครับปาสกาลกรอสอะไรพวกเนี้ยลงสนามได้ทั้งหมดไม่มีปัญหาเลยครับก็ถือว่าค่อนข้างจะ full team เหมือนกันซึ่งแบบนี้ก็ดีเลยครับมันทำให้เกมสนุกแน่ๆซึ่งแมนซิตี้เองเนี่ยอยากจะบอกว่าโชคดีนะครับช่วงที่พวกเขาเนี่ยฟอร์มกำลังตุบปัดตุบเป๋ก็กลายเป็นว่าเจอพักเบรกทีมชาติเนี่ยมาช่วยชีวิตได้ทันเลยนะฮะวันนี้กลับมาผมว่าน่ากลัวแน่ๆเลยแถมเรือใบสีฟ้ายังมีสถิติ head to head ที่ข่มแบบไบรตันมิดมากๆอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับซึ่งถ้าเกิดมองไปไกลกว่านั้นเลยนะเก้าสิบเก้าปีที่ผ่านมาครับแมนซิตี้ไม่เคยแพ้ไบรตันในบ้านครับชนะสิบเอ็ดเสมอสองเอาจริงๆแล้วไบรตันฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับผมแต่ช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นี่แหละแพ้ง่ายเกินไปแล้วนะครับผมแล้วก็ชนะขายยากขึ้นไม่ลื่นไหลเหมือนช่วงที่ฮอตๆแล้วนะครับแล้วมาเจอกับทีมที่มาตรฐานสูงปีที่สุดใน Premier League อย่างแมนซิตี้เนี่ยผมว่ามันก็เลยกลายเป็นว่า แหมเหนื่อยนะฮะแล้วดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะไหวนะครับผมโอกาสบุกมาแพ้ก็ยังสูงครับอยู่ที่ว่าจะโดนยิงเกินหรือเปล่าเท่านั้นเองนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมสงสัยแมนซิตี้เหมือนกันนะเอาเพราะว่าคู่นี้ผมอ่านว่าแมนซิตี้ชนะนะเก็บสามคะแนนแน่ๆแต่ไม่น่าจะยิงขาดแล้วนะครับแต่ต่อรองลูกนี้แมนซิตี้เปิดมาลูกควบลูกครึ่งครับผมขออยู่ทีมเยือนไบรตันนะครับ อีกหนึ่งคู่ในรอบสามทุ่มตรงครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซนะฮะ อ่าต้องฝั่งนิวคาสเซิลเจ้าบ้านครับแปดนัดมีสิบสามคะแนนยิงยี่สิบเสียเก้านะครับขณะที่พาเลซแปดนัดมีสิบสองคะแนนยิงเจ็ดเสียเจ็ดเท่ากันครับนิวอยู่แปดแล้วก็คริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่เก้านะครับอันดับติดกันเลยนะครับผมนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้นี่ก็มาน่ากลัวเหมือนกันนะฮะผลงานห้านัดหลังสุดครับชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมก่อนพักเบรกทีมชาติบุกไปเสมอเวสต์แฮมมาแบบสุดสนุกครับสองประตูต่อสองหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะรวดกันมาสี่เกมติดนะครับและหกเกมหลังสุดในทุกรายการอ๋อขออภัยครับเจ็ดเกมหลังสุดในทุกรายการนิวคาสเซิลครับยังไม่แพ้กันเลยนะฮะขณะที่คริสตัลพาเลซเองนะครับผมห้านัดหลังชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นครับเสมอสองแล้วก็แพ้สองเกมนะฮะและไอ้แมตช์ที่ชนะนัดเดียวครับมันเสือกเสลอไปชนะแมนยูถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยเนี่ยแหละหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมในฟุตบอล Premier League กลายเป็นอะไรที่แบบโอ้โห แฟนหงนี่ล้อผีแดงได้อีกสักพักใหญ่นะฮะ ทั้งคู่เจอกันช่วงหลังๆนะครับนิวคาสเซิลดูดีกว่าครับในห้าเกมหลังสุดแต่ดีกว่าในที่นี้คือชนะแค่เกมเดียวนะฮะอีกสี่เกมที่เหลือจบลงด้วยการเสมอกันไปทั้งหมดครับผมโดยวันนี้นิวคาสเซิลจะไม่มีแน่ๆครับคือฮาวิบานนะครับที่บาดเจ็บชัวร์นอกนั้นครับทางพวกสเวนบอตแมนอเล็กซานเดอร์อีซักโจลิงตันแล้วก็โจวิลล็อกอะไรพวกเนี้ยอาจจะต้องรอเช็คสภาพความฟิตสักนิดนึงนะครับว่าจะลงช่วยทีมได้หรือเปล่านะฮะ ตัวอื่นไม่มีปัญหานะอย่างคีรันทิปเปียตัวนี้ผมชอบเลยอันนี้ลงสนามได้แน่นอนนะครับรวมไปถึงคาร์ลัมวิลสันนะฮะแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนอีกด้วยนะครับขณะที่ทีมเยือนพาเลซครับโอ้โหต้องบอกว่าพาเลซสมชื่อครับพาเลซกันเจ็บสมชื่อเลยครับผมตัวเจ็บลงไม่ได้แน่ๆนะฮะแล้วเป็นตัวหลักเนี่ยผมมองแป๊บเดียวรู้เลยก็คือเอเรเบชีเอเซ่นะครับผมแผงรับอย่างนาธานเฟอร์กูสันแล้วก็ดีนเฮนเดอร์สันก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับตัวเช็คฟิตก็มีเพียบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอ่าดูกูเร่นะครับผมหรือว่าจะเป็นเจฟเฟอร์สันลามามิเชลโอลิเซ่เจฟฟี่ชลูปอะไรพวกนี้ครับผมคือรอเช็คฟิตทั้งหมดเลยนะฮะแต่เอาจริงๆป่ะผมบอกตรงเลยครับว่าต่อให้พวกนี้ลงได้นะครับนิวคาสเซิลก็ยังดูเหนือกว่าประมาณนึงเลยทีเดียวนะถ้าถามยุคปัจจุบันนะครับพวกเขายิงประตูได้มากถึงยี่สิบลูกขณะที่เสียประตูเพียงแค่เก้าลูกเท่านั้นครับเป็นทีมที่เหนียวแน่นและหลังจากที่ผ่านช่วงมรสุมทีมใหญ่มาได้ช่วงต้นฤดูกาลที่ ไร้ชัยชนะมา สามสี่ เกมติดนะครับตอนนี้เนี่ยทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยก็ค่อนข้างเข้าที่แล้วนะครับและโปรแกรมก็ไม่ได้หนักจนเกินไปด้วยนะฮะจบจากแมตช์นี้กับคริสตัลพาเลซเนี่ยพวกเขาก็ อาจจะมีหนักหน่อยตรงกลางสัปดาห์แหละที่ต้องเปิดบ้านเจอดอร์ทมุนด์นะครับแต่ถัดมาจากนั้นก็ บุกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันนะฮะก็ไม่เท่าไรอะไรแต่ไอ้ที่น่าเป็นห่วงครับคือไอ้ก่อนนั้นที่ผมพูดมานั่นแหละว่าอ่ามันเป็นคิวของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมในช่วงกลางสัปดาห์แล้วนิวคาสเซิลต้องเจอศึกหนักอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยเนี่ยก็เลยมองว่าวันนี้อาจจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นบ้างบางตำแหน่งก็เป็นได้นะครับเพราะนานๆทีนี่นิวคาสเซิลจะได้ไป ยู ซี แอล ทีนะอาจจะต้องเต็มที่ฟุตบอลยุโรปหน่อยครับอาจจะมีห่วงตรงนี้นิดนึงพาเลซเองกองหน้าเจ็บไปเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าผมว่าด้วยกุนซือระดับปรมาจารย์นะฮะอย่างรอยฮอดสันคุมบังเหียนอยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกมั่นใจทีมเยือนขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ดีครับวันนี้โอกาสชนะก็สูงด้วยแต่ถ้าจะชนะก็ชนะแค่ลูกเดียวนะครับลูกสองไม่น่ามาอัตราต่อรองลูกควบลูกครึ่งครับคู่นี้แนะนำครับวางอยู่พาเลซทีมเยือนไปนะฮะคราวนี้ข้ามไปดูคู่ดึกกันบ้างครับผมเวลาตีสองตรงนะฮะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็เต็งแชมป์อ่าไม่สิเต็งตกชั้นครับอย่างเชฟยูครับตอนนี้รั้งอยู่บวยนะครับผมแปดนัดมีหนึ่งคะแนนยังเป็นทีมที่ไม่ชนะใครเลยนะฮะยิงได้แค่หกลูกเสียถึงยี่สิบสองลูกนะครับยิงเกือบจะน้อยสุดในลีกเลยแต่ที่แน่ๆประตูเสียเนี่ยเยอะที่สุดในลีกแน่นอนนะฮะก็ถือว่า ห่างกันเยอะเลยทีเดียว ส่วนทางฝั่งแมนยูนะครับผม แปด นัดมี สิบสอง คะแนนครับ ยิง เก้า เสีย สิบสอง ประตูได้เสียลบสามนะฮะ นี่ขนาดผลงานไม่ค่อยดีนะฮะ ยังอยู่ที่ สิบ นะครับ อันดับเอยอะไรเอยดีกว่าเชฟยูเยอะเลยทีเดียวฮะ โดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ สาม แพ้ สอง ครับ เกมนัดล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สองหนึ่ง นะฮะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ขณะที่เชฟยูเองเนี่ย ห้า เกมหลังนะฮะ เอ่อ เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่ ห้า เกมหลัง ต้องพูดว่าทุกเกมครับ ด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเองเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับผม ไม่ว่าจะรายการไหนก็ตามแต่รวมไปถึงฟุตบอลกระชับมิตรในช่วง pre-season ด้วยนะฮะ โอ้โห นี่มันเต็งแชมป์สุดๆเลยนะ แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยินดีสักเท่าไหร่ครับ ที่ได้เป็นเต็งแชมป์ในการตกชั้นนะฮะ ขณะที่สภาพความพร้อมของทางฝั่ง เจ้าถิ่นเชฟยูนะครับ จริงๆก็มีตัวเจ็บเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ดูแล้วที่จะกระทบหน่อยก็คงเป็นทางด้านของจอห์นอีแกนครับ กองหลังตัวหลักของทีมนะฮะ รวมไปถึงทางด้านของทอมเดวิสอีกหนึ่งรายด้วยที่เป็นอะไหล่เกรด A นะฮะผม แต่ไม่เท่าเท่ากับคริสบัสแฮมนะฮะที่หายไปอีกหนึ่งตัวก็คือเซนเตอร์ตัวหลักของทีมนะครับ กลายว่าคู่เซนเตอร์ของเชฟยูนี่ไม่มีตัวจริงเลยนะ เป็นสำรองหมดเลยนะฮะ แล้ววันนี้เจอแมนยูครับผมที่แหมจะว่าไปก็ไม่ได้ฟูลพิการอยู่ครับ เพราะล่าสุดคาเซมิโร่เจ็บเพิ่มอีกคนนึงนะฮะ ยังไม่บินกลับอังกฤษเลยอ่ะยังอยู่บราซิลรักษาตัวอยู่เลยนะครับผม ขณะที่ตัวเจ็บอื่นครับลิซานโดมาติเนส จอร์ดันซันโช ไอ้จอร์ดันซันโชนี่คือแบบอ่าโดนสั่งพักงานนะ ไม่ได้เจ็บแต่ก็คืออยู่ใน list ที่ไม่สามารถลงสนามได้ครับ รวมไปถึงไทเรลมาเลเซียแล้วก็อับดูเดียโลครับ ก็นั่งแช่ตรงนี้มานานละ เพิ่มเติมนิดนึงครับ เอโบที่รับใช้ทีมชาติกลับมาครับ อาจจะต้องเช็คฟิตซะหน่อย ไม่ว่าจะเป็นอัมราบัตนะฮะเซอร์กิโอ ลีเกลอน อะไรพวกนี้ราฟาเอลวาราน อารอนบาริสกานะครับผม แต่ผู้เล่นตำแหน่งอื่นไม่มีปัญหาเลยนะครับผม กองหน้าอย่างรามุสฮอยลุนเนี่ยก็พร้อมลงสนามครับ สนับสนุน ในเกมแดนกลางก็มาคัสแรชฟอร์ดนะครับผม รวมไปถึงเมสันเมาท์แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะฮะ วันนี้น่าจะได้เห็นนะครับ แต่ที่น่าจับตามองมากกว่านั้นครับสำหรับแฟนเด็กผีคงไปมองที่สกอตแม็กโทมิเน่นะฮะว่าวันนี้จะสวมร่างเทพร่างทองหรือเปล่านะครับ ขณะที่เชฟยูเนี่ยหลักๆผู้เล่นเซตเดิมทั้งสิ้นนะ พวกโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่กับคาเมรอนอาร์เชอร์นะฮะที่เป็นคู่หน้านะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่หน้าที่อันตรายสุดแล้วล่ะ เชฟยูก็เล่นดีนะ ไม่ได้เล่นไม่ดี แต่ส่วนมากมักจะไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการกลับไปนะครับ เกมรับยังขาดวินัยฮะยังเหนียวไม่พอ แล้ววันนี้นี่เซนเตอร์ฮาฟหายไปสองตัวคู่เลยฮะ โอ้จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งถึงแม้ว่าแมนยูจะไม่ใช่ทีมที่ยิงเยอะอะไรนะครับ แต่ว่าแหมถ้าเกิดสมมติเกมรับเชฟยูหลวมขนาดนี้ผมว่าโอกาสโดนก็สูงเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้โดนเยอะมากมายอะไรนะครับผม ออกมุมแนวแบบเฉียดฉิวซะมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็อัตราต่อรองเปิดมาครับ แมนยูบุกไปต่อลูกควบลูกครึ่ง ถ้าถามใจผมอาจจะขัดใจหลายคนนะ แต่ผมว่ามันต่อแพงไปครับ กับกับอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ผมมองว่าเชฟยูถ้าจะแพ้คงแพ้แค่ลูกเดียวนะครับ พวกเขาแย่มาเยอะแล้ว การได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ อืม มันก็น่าจะกระตุ้นนักเตะได้อยู่ คู่นี้ขออนุญาตเชียร์เจ้าถิ่นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วกันนะครับ ผมมั่นใจเลยหักปากกาเซียนสวนเซียนหลายคนแน่ๆ คราวนี้คู่ถัดมาครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศไปที่สเปนกันบ้างครับ เวลา ห้าทุ่มครึ่งเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดนะครับ ทางฝั่งเซบีย่านะฮะฤดูกาลนี้ก็ยังคงไม่ดีอย่างต่อเนื่องจากช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับพวกเขารั้งอยู่ที่ สิบสี่ ครับ แปด นัดมีเพียงแค่ แปด คะแนนเท่านั้น ยิง สิบสาม เสีย สิบสอง นะฮะ ขณะที่เรอัลมาดริดครับ ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงครับ ยี่สิบสี่ คะแนนจากการลงสนาม เก้า นัดครับ ยิง ยี่สิบ เสีย หก ด้วยนะฮะ เสียประตูน้อยที่สุดในลีกครับ และยิงประตูมากเป็นอันดับสองของลีกนะ รองจากบาร์เซโลนาเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับ สี่ เกมหลังมาดริดชนะคู่แข่งรวดเลยนะฮะ ห้า นัดหลังสุดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ส่วนทางฝั่งของเซบีย่านี่ ห้า นัดหลังชนะแค่เกมเดียวนะครับ เสมอไป สาม และแพ้ไป หนึ่ง เกม แล้วการเจอกันของทั้งคู่นะครับ สี่ เกมหลังสุดนี่มาดริดชนะรวดทุกเกมเลยนะฮะ ฤดูกาลที่แล้วก็เก็บได้เย่าเยือนด้วย แต่วันนี้มาดริดตัวเจ็บเยอะนิดนึงนะ ตีโบกูตัวปิดเทอมยาวนะครับผม แล้วก็ทางด้านของนาโชเฟอร์นันเดสครับ ก็ไม่สามารถลงสนามได้นะสำหรับกองหลังรายนี้ รวมถึงเอแดนมิลิเตาอีกหนึ่งรายด้วยนะครับ ขณะที่ทางด้านของดานิเอลเซเบยอสกับอาเดอร์กูเยก็ยังต้องรอเช็คความฟิต แต่ว่าจูดบิลลิงแฮมครับ ตัวหลักของทีมที่เป็นเดอะแบกณตอนนี้เลยนะฮะ พร้อมลงสนามครับ รวมไปถึงวินิซิอุสจูเนียร์แล้วก็ออเรนจูอาเมนี่รวมถึงโทนี่โครสด้วยนะครับผม ก็ไอ้พวกที่เป็นกระดูกสันหลังยังอยู่ครบอะครับ ว่าอย่างนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นผมถือว่าวันนี้มาดริด full team นะครับ ขณะที่ทางฝั่งของเซบีย่านะครับ วันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างจะเกือบเกือบเต็มร้อยครับ ขาดเพียงแค่โกสำรองรายเดียวนะฮะอัลฟอนโซ ปาสโต วาคัสนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นตัวหลักอะไรอยู่แล้วนะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าตัวสำรองครับ ก็ทุกตำแหน่งครับ พร้อมลงสนามได้หมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นยูซุฟเอลเนสรีครับ กองหน้าทีมชาติโมร็อกโก โดดี้ ลูเกบากิโอครับ นักเตะที่เพิ่งจะย้ายมาใหม่ฤดูกาลนี้เลยนะฮะ แล้วก็ลูคัสโอคัมโปสนะครับ แล้วก็เคซุสนาบาสครับ ในวัยเกือบเกือบจะ สี่สิบ ปีนะฮะ วันนี้ก็พร้อมลงสนามด้วยเช่นกันนะฮะ ยังเล่นให้สเปนอยู่เลยนะ ติดทีมชาติอยู่เลย ซึ่งถ้าพูดถึงทั้งสองทีมในวันนี้แล้วนะครับ มาดริดทีมเยือนก็เป็นทีมที่แปลกอย่างหนึ่งนะ บางวันเนี่ยตัวผู้เล่นเจ็บก็เยอะเยอะดูแล้วไม่น่าจะรอดดูแล้วไม่น่าจะไหวก็เอาตัวรอดมาได้เสมอเลยนะครับ แล้วตอนนี้บรรยากาศในทีมน่าจะดีขึ้นนะ เพราะว่าล่าสุดนี้ได้ข่าวว่าต่อสัญญากับทางด้านของเอดูอาโด คาบาวิงกาแล้วก็เฟเดริโก บาบิเดยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะหลายคนเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเออกูนี่มีอนาคตในถิ่นเบอร์นาบิวแน่ๆละอยู่ยาวๆนะครับ น่าจะเล่นเต็มที่แหละวันนี้ ซึ่งถึงแม้เซบีย่าเองเนี่ยจะสภาพความพร้อมดีมากแค่ไหนนะครับ แถมได้เล่นในบ้านด้วยนะฮะ แต่ว่ากับการที่พวกเขาเนี่ยผลงานไม่ดีเอาซะเลยนะครับผมกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าฟุตบอลยุโรปทำได้ดีแต่ฟุตบอลลีกนี่เหมือนแบบปล่อยจอยไปอย่างนั้นเลยเนี่ย ผมว่าการเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอย่างมาดริดที่แบบค่อนข้างจะครบเครื่อง น่าจะเป็นอะไรที่ยากอยู่เหมือนกันนะครับและผมเชื่อว่าถึงที่สุดครับมาดริดน่าจะมีดีพอที่บุกเอาชนะได้อัตราต่อรองครับนัดนี้มาดริดบุกมาต่อครึ่งลูกนะครับหนึ่งลูกเฉือนนะครับพอดีคำผมว่ามาดริดทำได้นะครับคู่นี้อยู่ต่อทีมเยือนเรอัลมาดริดราคาครึ่งลูกครับและคู่ไฮไลท์ของเราในคลิปนี้ครับจะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยนะฮะผมใหญ่สุดละเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอลนะครับผมทางฝั่งเชลซีครับฟอร์มตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบๆกันนะฮะพวกเขารั้งอยู่ที่สิบเอ็ดครับแปดนัดมีสิบเอ็ดคะแนนยิงสิบเอ็ดเสียเจ็ดนะครับผมยังไม่ฟื้นนะฮะส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับผมร่วมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแต่เป็นรองเป็นเรื่องของประตูได้เสียนะฮะแปดนัดมียี่สิบคะแนนครับยิงสิบหกเสียหกครับเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดใน Premier League นะฮะเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยและผลงานช่วงหลังของอาร์เซนอลนะครับก็ใน Premier League ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะฮะเอาเป็นว่าห้าเกมหลังในทุกรายการพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมที่แพ้คือบุกไปแพ้ลองนะฮะหนึ่งประตูต่อสองในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก่อนพักเบรกทีมชาตินี่โอ้โหเปิดบ้านชนะแมนซิตี้ได้ หนึ่งศูนย์ ด้วยนี่ไม่ธรรมดานะแต่ต้องดูด้วยนะเชลซีช่วงนี้ก็เริ่มไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับผมสามเกมหลังชนะรวดนะครับห้านัดหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้เกมที่เชลซีชนะสามนัดติดเนี่ยทีมที่เจอนี่คือฟูลแลมเบอร์ลี่แล้วก็ไบรตันนะครับผมก็ไม่ใช่เป็นงานยากอะไรนะฮะส่วนการเจอกันของคู่ครับไม่น่าเชื่อครับสี่นัดหลังสุดอาร์เซนอลเอาชนะเชลซีได้ทุกเกมนะครับผมคือถ้าเกิดช่วงก่อนหน้านั้นก็มันก็จะมีคละกันไปครับแต่เอาเป็นว่าช่วงสองฤดูกาลหลังมาเนี่ยอาร์เซนอลดูดีกว่าแบบเห็นได้ชัดมากๆนะฮะส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับผมโอ้โห เห็นเชลซีตัวเจ็บตัวเช็คฟิตแล้วผมแทบช็อกนะฮะนึกว่าทีมฟุตบอลทีมใหม่ไปดูอาร์เซนอลก่อนดีกว่าอาร์เซนอลครับไม่มีจูเลียนทิมเบอร์แน่ๆแหละอันนี้ปิดเทอมยาวขณะที่บูกาโยซาก้าวิลเลียมซาลิบาแล้วก็เลอันโดรทอสซายังต้องรอเช็คฟิตครับส่วนเจ้าถิ่นเชลซีครับที่ค้างไว้เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าตัวเจ็บเยอะนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเบนชีเวลครับผมคานี่ชุกบูเอเมกานะฮะผมก็เจ็บนะครับเวสลีย์โฟฟาน่าโรเมโอลาเวียคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับนี่ซื้อมาแพงมากยังไม่ได้ลงสักนัดเลยเจ็บยาวเลยนะครับนอกจากนี้ไอตัวที่ไปช่วยทีมชาติมาล่าสุดครับกลับมาเพลียต้องรอเช็คฟิตอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรีเจมโคพามเมอร์นะฮะหรือว่าจะเป็นอาร์เอสเอลดิซซี่นะครับเทรโวชโลบาอาวันโดโบรคานี่กองหน้าอาร์เมเนียนะครับผมรวมไปถึง ตัวที่เหลืออย่าง ทางด้านของบาเดเชเล่แล้วก็มาคัสบาเตเนลลี่นะครับผมไอ้ที่พูดมานี่คือต้องรอเช็คหมดเลยนะฮะว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าคราวนี้คู่นี้คู่ใหญ่ครับเดี๋ยวเรามาดู สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะทางฝั่งเชลซีครับภายใต้การคุมทีมของมาริซิโอโปเชติโนจะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสเซนฮาเป็นเตโกซิวากับเลวี่โควิลแบ็คขวาเป็นมาโลกุสโตแบ็คซ้ายเป็นมาคูคูเรยา กลางรับเป็นมาเซสไซเซโดกับเอนโซเฟอร์นันเดสกลางรุกเป็นโคพาเมอร์ คอนอร์กาลาเกอร์ ราฮิมสเตอร์ลิง และหน้าเป้าจะใช้เป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ก็เป็นชุดที่แบบใช้ประจำนะฮะ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลของอาร์เตต้าครับ ก็ สี่ สาม สาม เหมือนเคยนะฮะ ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดรายาเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ครับ กาเบรียล มากาเยส กับวิลเลียมซาลิบา แบ็คขวาเป็นเบนไวท์ แบ็คซ้ายเป็นอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก กลางสามตัวครับ มาตินโอเดกา จอร์จินโย แล้วก็ดิแคลนไรซ์ ส่วนสามเกมรุกครับวันนี้จะให้โอกาสกาเบรียลเฆซุสลงเป็นตัวจริงนะครับ เล่นร่วมกับบุกโยซาก้าและกาเบรียลมาติเนลลี่นะฮะ ซึ่งคู่นี้ก็จะเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับผม แต่ว่ามันเป็นดาร์บี้แมตช์ที่ช่วงหลังอาร์เซนอลเนี่ยดูดีกว่านะครับ แล้วสภาพความพร้อมครับ เมื่อกี้ที่ผมอ่านนะฮะ คุณจำได้ไหมฮะว่าเชลซีตัวเจ็บเยอะขนาดไหนเป็น สิบ ตัวนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยสภาพทีมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว และการที่มีพักเบรกทีมชาติมาคั่นก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ทำให้นักเตะได้พักผ่อนกันด้วยนะครับ ยกเว้นไอ้ตัวที่มันติดทีมชาติอย่างนี้ก็ว่ากันไป แต่อย่าลืมนะครับผมว่าเชลซีวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับ และช่วงหลังฟอร์มก็ดีขึ้นมามาก ผมเนี่ยคิดอยู่นะว่าแบบแม่วัดใจได้หรือเปล่าว่าเชลซีกลับมาจะดีต่อเนื่องไหม หรือว่าฟอร์มมันจะหายฮะ อันนี้ตอบยากมากๆเลย อย่างไรก็ตามครับอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีครับ แล้วก็ประสิทธิภาพตัวผู้เล่นถ้าณวินาทีนี้ผมว่าดูดีกว่าเชลซีนะ อย่างน้อยก็ฟอร์มดีกว่าเยอะครับ เชลซีได้เปรียบข้อเดียว คือได้เล่นในบ้านของตัวเอง เท่านั้นเองนะครับผม แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์อะมันทำให้ มันไม่ค่อยเขาเรียกว่าไงอะมันแบบมันไม่ยอมกันนะนะฮะ ซึ่งอาร์เซนอลเองจริงๆมีเกมกลางสัปดาห์ด้วยนะครับ ที่ต้องบุกไปเยือนเซบีย่านะฮะ แหมอันนี้ปัจจัยหลักเลยนะ ว่าจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่า อืมเอางี้แล้วกัน ผมมองว่าเชลซีฟอร์มช่วงหลังดีขึ้นมานะครับ น่าจะสู้กับอาร์เซนอลอย่างสูสี แถมไอ้ปืนใหญ่เนี่ยมีเกมกลางสัปดาห์รออยู่ด้วย ผมว่ายังไงวันนี้อาจจะต้องมีการหมุนเวียนหรือว่าแบบเล่นแบบใส่เต็มร้อยมากคงเป็นไปไม่ได้นะครับ มองว่าเชลซีดูแล้วไม่มีห่วงครับ น่าจะพอยันเสมอได้อยู่นะฮะ หรืออาจจะถึงขั้นชนะด้วยซ้ำไปครับ คู่นี้นะฮะ ทีมเยือนอาร์เซนอลต่อปอปอผมให้อยู่รองเชลซีเจ้าบ้านครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเชลซีกับอาร์เซนอลเนี่ยจะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับผม ทายผลมาได้เลยนะฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย ใครทายถูกแคปมารับรางวัลที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดด้วยนะครับ และวันนี้คือ หก คู่ที่ผมนำมาฝากกันในวันเสาร์ครับผม คู่แรกอยู่ต่อลิเวอร์พูลราคาลูกครึ่ง คู่ที่สองครับรองไบรตันลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่สามรองพาเลซลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่สี่ครับผมอยู่รองเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดราคาลูกควบลูกครึ่ง คู่ที่ห้าครับอยู่ต่อเรอัลมาดริดราคาครึ่งลูก และคู่สุดท้ายนะครับคู่เอกของเรานะฮะผมให้อยู่รองเชลซี ราคาปอปอนะครับ ย้ำนะครับ อย่าลืมนะที่จะคอมเมนต์ร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ วันอาทิตย์พรุ่งนี้ยังมีบอลอีกเยอะฮะ ยังไงเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะฮะ กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ